ไลฟ์สดใน TikTok คุณก้อย คนในบ้านเขาก็บอกว่าทำไมไม่กลับประเทศน่ะ คนที่เขาอยู่เมืองไทยเนี่ยเขาบอกว่าจะกลับทำไมอยู่ที่นี่ก็มีกินน่ะทำมาหากินได้ฉันไม่อยากกลับประเทศแล้วจะทำไมอ่ะ
ขออภัยใช้คำว่ากูไม่กลับก็ไม่ได้พูดไม่เพราะนะคะ แต่ว่าพูดตามคลิปที่เขาอัดคลิปมาแล้วเขาบอกอย่างนี้เลย กูไม่กลับตรูไม่กลับ
มันเป็นยังไง คุณก้อยเล่าไปเลยแล้วภาพขึ้นไปเลยนี่
คือผู้หญิงกัมพูชาคนนี้เนี่ยนะคะนี่เธออัดคลิปเลยนะคะ เธอชื่อจริงค่ะ ว่าอุเทนสอนวงนะคะ ชื่อเล่นก็คือไข่มุก ชื่อเล่นน่ารักเนาะ
ครับ
เนี่ยเธอออกมาไลฟ์นะคะไลฟ์เป็นประจำใน TikTok นั่นแหละค่ะแล้วก็คือมันมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มานะคะ จากคนชาติเดียวกันนี่แหละตั้งคำถามทำไมยังอยู่ประเทศไทยทำไมไม่กลับประเทศเรา ก็คือไม่กลับเขมรนั่นเอง เจ้าตัวยืนยันชัดเจนค่ะ จะอยู่ไทยต่อไปไม่คิดกลับกัมพูชา หลายคนก็เลยตั้งคำถาม เอ้า บ้านก็ไม่ใช่ ไปอยู่ทำไมล่ะน่ะ เธอบอก เอ้า ก็อยู่ไทยมีความสุขดีนี่ แล้วก็ฝากข้อความถึงคนที่ต่อว่าด้วยนะคะ มาหาว่าเธอไม่รักชาติ เธอบอกไอ้ชาติก็รัก แต่ว่ากูจะอยู่ไทย บอกชัดเจนเลยไม่กลับเขมรไม่ต้องมาถามไม่ต้องมาสงสัยทำไมกูไม่รักชาติหรือว่าบ้านเกิดตัวเอง กูไม่ได้ลืม แต่กูไม่กลับจำเอาไว้ด้วย ไม่ต้องมาถาม
ครับ
แล้วก็บอกเลย I don't care ประมาณนี้ว่ากูไม่แคร์
จะกลับไปทำไมก็ในเมื่อถ้ากลับไปแล้วนะงานก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่า ค่าตอบแทนก็ไม่รู้เท่าไหร่ ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับคนหลายแสนคนกลับไปที่ประเทศเขมรเนี่ยที่คุณมาเนตบอกว่าโอ้ยมีตำแหน่งงานว่างงานเยอะกลับมาพวกคุณกลับมาใครเจ็บป่วยกลับมาเขมรกัมพูชาเนี่ยมีโรงพยาบาลรองรับ สุดท้ายกลับไปเนี่ยก็กระเสือกกระสน ผมต้องใช้คำนี้นะครับ กระเสือกกระสนในการเข้ามาประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งมาแบบผิดกฎหมายแบบเถื่อนๆเธอคนนี้ก็เลยบอกว่าแล้วจะกลับทำไมอ่ะ ไหนดูคลิปบางช่วงบางตอนหน่อยครับน้องไข่มุกฮะ
กูไม่กลับ จบนะ ไม่ต้องถาม ไม่ต้องสงสัย ว่าทำไมกูไม่รักชาติ ลืมบ้านเกิดกำเนิดตัวเอง กูไม่ได้ลืม แต่กูไม่กลับ จำไว้ด้วย ไม่ต้องถาม แล้วก็ไม่ต้องด่า กูไม่แคร์เพราะมึงเองก็ไม่ได้หาเลี้ยงครอบครัว